สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้า 4 ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำ วันจันทร์ที่ 10 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ ต้อง ขอบันทึก แสดงความเสียใจในโศกนาฏกรรมช็อกโลกและก็ช็อกความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติที่หนองบัวลำพูกันก่อนเลยนะครับ เสียงวิเคราะห์เสียงวิจารณ์ใดๆก็แล้วแต่ถ้าหากว่าไม่สร้างสรรค์เนี่ยกรุณาปล่อยวางแล้วก็เว้นระยะห่างละเลิกโหนกระแสเพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อครอบครัวของผู้ที่สูญเสียอีกทั้งชุมชนที่อุทัยสวรรค์นากลางบ้างเถิดนะครับ ส่วนการถอดบทเรียนก็หวังว่าจะถอดแล้วก็อย่าถอดใจก็แล้วกันนะครับอย่าปล่อยปละละเลยจนกลายเป็นไฟไหม้ฟางก็แล้วกันนะครับ บันทึกต่อมาครับกรณีนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดนะครับไม่แพ้แวดวงสีกากีเลยก็เห็นจะเป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับล่าสุดนี่ แอนนา เมอร์การิตโคเรนซึ่งเป็นนักข่าวมือฉมังของ CNN เนี่ยก็ถูกสั่งเพิกถอนวีซ่าแล้วก็ถูกเนรเทศออกจากบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับช่างภาพฐานที่ไปบุกรุกสถานที่เกิดเหตุโดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องความหิวข่าวกับจรรยาบรรณในการเคารพสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยมันกลายเป็นเส้นบางๆนะครับที่คงต้องมีการถกเถียงกันในแวดวงสื่อสารมวลชนอย่างแน่นอนเพราะว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าโคเรนเนี่ยถือว่าเป็นนักข่าวมากรางวัลระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับ บันทึกต่อมาครับส่วนสื่อในบ้านเรานี่ก็ร้อนเป็นไฟเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 11 ตุลาคมเนี่ย คณะกรรมการกำกับเนื้อหาและผังรายการที่มีศาสตราจารย์พิรงรองรามสูตรกรรมการกสทช.เป็นประธานเนี่ยนะครับจะเรียก ตัวแทนผู้ได้รับใบอนุญาตสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลอย่างน้อย 8 สถานีเนี่ยเข้าไปชี้แจงกรณีการนำเสนอข่าวซึ่งมีเนื้อหาที่อาจจะเข้าข่ายไปกระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือว่าศีลธรรมอันดีของประชาชนแล้วก็กระทบกับความเสื่อมทรามทางจิตใจหรือสุขภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง เรียกว่าเป็นการสอดคล้องกับอารมณ์ความรู้สึกของชาวบ้านแบบทันเหตุการณ์นะครับเพราะว่าบางช่องเองเนี่ยก็ตอกย้ำทำแต่เรื่องเศร้าสลดโศกนาฏกรรมให้กลายเป็นดราม่ากระชากหัวใจของผู้ที่สูญเสียราวกับว่าเป็นคนที่ไร้หัวใจจริงๆนะครับก็ได้แต่หวังนะครับว่าจะสรุปบทเรียนกันได้บ้างมิฉะนั้นเนี่ยสักวันหนึ่งจะถูกสังคมเข้าบอยคอตไม่ดูไม่ฟังแล้วก็ไม่เปิดอีกต่อไปนะครับ บันทึกต่อมาครับการเมืองเรื่องที่ว่าใครจะไปใครจะมากวนนั้นจะไปพรรคไหนกวนโน้นจะเปลี่ยนสังกัดก็ยังคงเป็นสีสันให้มีการถกแล้วก็ถลกกับข่าวแก๊งผู้กองพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับอีก14ชีวิตจะไหลไปรวมกับพรรคเพื่อไทย ก็มีเสียงไล่หลังตามมาทันทีนะครับประมาณว่าแลนสไลด์เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแลนสโลปก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับ บันทึกต่อมาครับแต่ว่าการปกครองที่ปิดกันให้แซดแบบเงียบเชียบไม่กระชอกออกจากกระทรวงคลังหลอดเนี่ยนะครับก็เห็นจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบ130 ปีของกระทรวงมหาดไทยแหละครับที่จะปล่อยให้เก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยว่าง มากมายถึง24จังหวัดด้วยกันคนนอกอาจจะไม่รู้แหละครับแต่ว่าคนอย่างพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามท.1กับปลัดกระทรวงมหาดไทยสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยไม่รู้ไม่ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะระหว่างสรรพกำลังยังตกลงกันไม่ได้อยู่ระหว่างการยื้อกันสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะว่าปี่กลองทางการเมืองเรื่องของเลือกตั้งปีหน้ามันเป็นนัยยะสำคัญที่ยอมกันยาก หรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่กระซิบกระซาบกันว่านี่เป็นกลยุทธ์เคาะกะลาให้ออกกำลังแข้งขาแล้วก็วิ่งกันไฟแลบหรือเปล่านะครับ บันทึกต่อมาครับงานนี้ลุงตู่อาจจะไม่เกี่ยวแต่ลุงป้อมรองนายกรัฐมนตรีที่คุมกระทรวงมหาดไทยเนี่ยน่าจะต้องตระหนักรู้ดีที่สุดว่าตำแหน่งรักษาการนั้น มันทำได้แค่บางอย่างบางเรื่องเท่านั้นแหละครับ ส่งผลให้การบริหารงานมันสะดุกขลุกขลักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคงจินตนาการได้ว่าบรรดารักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเนี่ยเข้าผะอืดผะอมขนาดไหนในเวลานี้แม้กระทั่งหนองบัวลำพูที่สะอื้นให้เวลานี้เก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ว่างนะครับ บันทึกปิดท้ายกันที่กระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงคมนาคมกระทรวงการต่างประเทศ และก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดนะครับให้เตรียมพร้อม รับการเปิดไฟเขียวเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีสัญญาณบ่งบอกแล้วว่ารัฐบาลของเขาเนี่ย จะปล่อยให้ประชาชนออกไปท่องโลกในช่วงปลายปีนี้เริ่มนับหนึ่งจากเกาะฮ่องกงก่อนซึ่งแน่นอนแล้วครับสยามเมืองยิ้มเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ใครๆก็อยากจะมากันโดยเฉพาะในช่วงที่ค่าเงินบาทเนี่ยกำลังดึงดูดความน่าสนใจขนาดนี้นะครับท่ามกลางกระแสภูมิรัฐศาสตร์ที่มหาอำนาจเขาห้ำหั่นกันแบบไม่เกรงใจชาวบ้านเนี่ย เศรษฐกิจไทยที่ผูกพันกับประเทศมหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้ก็จำเป็นจะต้องหาทางหนีทีไล่มิฉะนั้นมันก็จะบาดเจ็บทั้งๆที่ไม่ได้ไปยุ่งกับสงครามอะไรเขาเลยนะครับ ก็หวังแหละครับว่าสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีซึ่งคุมด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะฮึดสู้หาทางรับมือเอาไว้อย่ามัวแต่ท้อแท้กับนักเลือกตั้งทั้งหลายเลยนะครับ